ลองลองไปอ่านดูเล่มที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกดูสิ นะ ด้านนามธรรมมันก็เป็นด้านที่สำคัญนะที่คนไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นัก ว่าด้านนามธรรมนี่ก็สำคัญ นะที่จะทำให้มีโรคน้อยมีทุกข์น้อย นะคนจะ รู้จักแต่ด้านรูปธรรมเป็นส่วนใหญ่แม้ด้านรูปธรรมนั้นก็รู้ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ นะรู้ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ นะเรามาดูเล่มที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก ดูกระภิกษุทั้งหลายตถาคตเคยเป็นมนุษย์ใน ชาติก่อนภพก่อนกำเนิดก่อน เป็นผู้ไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายด้วยฝ่ามือก้อนดินท่อนไม้หรือศาสตราเห็นไหม ไม่เบียดเบียนด้วยฝ่ามือก้อนดินท่อนไม้หรือศาสตราศาสตราศาสตราวุธก็คืออาวุธ ส่วนคณิตศาสตร์คหกรรมศาสตร์พฤติกรรมศาสตร์ก็คือ นะอันนี้วิชาความรู้ต่างๆพฤติกรรมต่างๆไม่เบียดเบียนด้วยสรุปแล้วก็ไม่เบียดเบียนด้วย วิชาความรู้หรือพฤติกรรมใดๆนั่นเอง นะไม่เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นด้วยวิชาความรู้หรือพฤติกรรมใดๆนะตถาคตย่อมเข้าถึง นั่นนะอันนี้คันไม่เบียดเบียนนี่เป็นนามธรรมในจิตวิญญาณแล้วนะตถาคตย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเพราะกรรมนั้น อันตนทำสั่งสมพอกพูนไพบูลย์ ครั้นจุติจากสวรรค์นั้นแล้วมาสู่ความเป็นอย่างนี้ย่อมได้เฉพาะซึ่งมหาปุริลักษณะนี้คือ นะมีเส้นประสาทสำหรับนำรสอาหารอันเลิศเห็นไหมท่านจะ มีเส้นประสาทสำหรับ นำรสอาหารอันเลิศเลยนะระบบประสาทดีสัมผัสรสอาหารแล้วก็เออนะ มันดีนะ นะสัมผัสรสอาหารแล้วก็รู้สึกอืม บางคนกินอาหารไม่รู้รสเคยได้ยินไหม เออแต่กินอาหารไม่รู้รสนี่มันจะเป็นยังไงอ่ะ เออมันรู้สึกไม่ค่อยสดชื่นเนาะ กินอาหารรู้รสมันดีแหละดีไหม ดีนะนะก็จะรู้รสดีเอออันนี้รสนี้รสนี้แล้วก็รู้ว่ารสนี้มัน สบายหรือไม่สบายมันมีพลังหรือไม่มีพลังมันสดชื่นหรือไม่สดชื่นนะก็จะแยกได้ นี่เราจะมีระบบประสาทแยกได้เอออันนี้สดชื่นไม่สดชื่นเออนี่มีพลังไม่มีพลังเอออันนี้สบายไม่สบายอย่างเงี้ยรู้รสด้วยว่ามันเปรี้ยวหวานมันเค็มขมเผ็ดแล้วก็จะรู้อีกว่า มันสบายหรือไม่สบาย บางคนกินอาหารเนี่ยก็รสก็ไม่รู้เรื่อง รสเปรี้ยวหวานมันเค็มขมเผ็ดก็ไม่รู้เรื่อง ไม่ค่อยจะรู้รสอะไรแล้วไม่รู้ว่ามันสบายหรือไม่สบาย มันสดชื่นหรือไม่สดชื่นก็ไม่รู้นะบางคนกินอะไรเข้าไปก็เหมือนกันเหมือนกันไม่เห็นแยกออกเลยนะ เอ๊ะมันเข้ากันหรือไม่เข้ากัน มันสดชื่นไม่สดชื่นมันสบายไม่สบายมันมีพลังไม่มีพลังก็แยกไม่ได้เออแยกไม่ได้ก็ ลำบากที่จะ จัดสรรให้มันเกิดประโยชน์ต่อตนเอง นะ <coughs> อาจารย์เนี่ยแตะอะไรไปเนี่ยถ้าถูกกันเนี่ยจะรู้เร็วนะเอออันนี้มันสดชื่นดีเอออันนี้ดีอันนี้ไม่ดีอ๋อไม่สบายนี่ก็จะรู้เร็วเหมือนกัน นะจะรู้เร็ว นะเนี่ยถ้าเราบำเพ็ญกันไม่เบียดเบียนไม่ต้องรอชาติไหนชาติไหนเราบำเพ็ญชาตินี้เลยใช่ไหมเริ่มต้นจากการลดละเลิกเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์นี่ก็ได้ ผู้ใดลดละเลิกเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ลดละเลิกอาหารรสจัด อพอลดละเลิกไปเป็นไงพอกินอาหารอะไรเป็นโทษไม่เป็นโทษมันรู้ชัดขึ้นไหม รู้ชัดขึ้นแต่ก่อนกินจะจัดแต่รู้สึกทุกข์ไหม ไม่ทุกข์เลย กินแล้วอร่อยอีกต่างหาก โอ้ยเวรกรรม รสจัดเป็นพิษแท้ๆกินแล้วอร่อยเผ็ดหูหาหูหายังยังอร่อยอยู่นะ ฮะ เออเปรี้ยวหวานมันเค็มขมเผ็ดเนี่ยโอ้ยกินแล้วแซ่บนัวหลายเนาะเออแต่ก่อนเป็นไหมเป็นไหมเป็น อืมพอมาลดละเลิกแล้วพอไปกินอีกทีเป็นไงแซ่บนัวเหมือนเดิมไหมไม่เลยแซ่บหรือแสบ แสบทีนี้รู้จักแสบแล้วรู้จักทรมานแล้วเนาะโอ้โหแสบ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  <laughs> เวลากินมากเกินไปก็จะรู้สึกแสบรู้สึกทรมานมันจะเร็วมันจะเร็วขึ้นเอออันนี้กินแล้วมันแสบมันทรมานนะมันจะรู้สึกเร็วขึ้นบางทีตอนกินนะก็รู้สึกเลยบางทีตอนกินยังไม่รู้สึกหรอกอีกสักพักเป็นไงรู้สึกใช่ไหม บางทีตอนกินบางทีก็ยังแสบยังนัวอยู่ก็มีนะบางอันนะเอ้ยแสบหลายแสบหลาย นะแต่อีกสักพักเป็นไงโอ้โหมันแสบแล้วมันทรมานแล้วนะมันอย่างเงี้ยนะ บางทีจะรู้ตัวตั้งแต่ตอนกินเลยบางทีจะอีกสักพักหนึ่ง แต่ก่อนเป็นไงรู้ตัวง่ายไหม ไม่ง่ายเลยตอนกินก็ไม่รู้กินเสร็จก็ยังไม่รู้เท่าไหร่เลยไปทรมาน โอ้โหอีกนานเหมือนกันทรมาน ไปทรมานตอนไหนก็ไม่รู้แล้วไม่รู้เหตุเลยจากอะไรก็ไม่รู้เนาะรู้แต่ทรมานอย่างเงี้ยเป็นต้น เห็นไหมแต่ก่อนมันจะโง่อย่างนั้นปัญญาจะไม่ดี ทีนี้ถ้าเราปฏิบัติได้ถูกตรงปัญญาเราจะดีขึ้น ญาณระบบประสาทมันจะดีขึ้นญาณปัญญาจะดีขึ้น บางทีดีๆรู้ตั้งแต่กินเลยเฮ้ยอันนี้ไม่ถูกกันไอตั้งแต่กินเลยก็มีนะบางทีโอ้โหกินเข้าไปไอเลยโอ้ไม่ไหวไม่ไหว คือทรมานตั้งแต่กินเลย นะอย่างเงี้ย หรือบางทีตอนนั้นยังไม่รู้แต่อีกสักพักหนึ่งจะรู้รู้เร็ว อย่างนี้ก็แปลว่าใช้ได้ระบบประสาทใช้ได้ นะ อย่างนี้เป็นต้น <coughs> นี่แหละระบบประสาทจะรู้ รู้รสของอาหารตามความเป็นจริงเอออันนี้รสนี้รสนี้แล้วมันสบายหรือไม่สบายมันเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์เนี่ย สบายเบากายมีกำลังหรือเปล่าหรือไม่สบายไม่เบากายไม่มีกำลังไม่สดชื่น มันก็จะรับรู้ได้เร็ว นะ บางทีรู้เวลานั้นเลยบางทีรอเวลาอีกนิดหนึ่งก็จะ รู้ผล อย่างนี้เป็นต้น ก็จะทำให้เรานั้น ลดละตัวที่เป็นโทษได้เร็วมันรู้ว่าอะไรเป็นโทษ ก็ลดละได้เร็ว รู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์ก็อาศัยได้เร็ว นะด้วยการไม่เบียดเบียนนี่แหละ แต่ก่อนเนี่ย เมื่อกี้พูดถึงรสจัดเนาะแต่ก่อนกินเนื้อสัตว์เป็นไง รู้โทษไหม ไม่รู้โทษเลยเนาะกินเนื้อสัตว์ไม่รู้โทษเลยเนาะโอ้ยแสบหลายแสบหลายเนาะ แสบนัว แสบนัวหลายกินเนื้อสัตว์โอ้ยคักหลายแสบนัวหลายอร่อยหลาย นะเนื้อสัตว์อะไรก็แล้วแต่นะเนื้อสัตว์ทะเลไม่ทะเลก็โอ้โห แสบหลายแสวงหา เนาะ เดี๋ยวนี้เป็นไงอ่ะนะ ได้กลิ่นแล้วเป็นไง อย่าว่าแต่กินเลยเนาะได้กลิ่นก็โอ้บางทีคาวเลยเนาะ ไปได้กินก็คลาวคาวเลยบางทีกินเข้าไปเป็นไงบางทีได้กลิ่นยังไม่คาวนะแต่กินเข้าไปเป็นไงโอ้โหคาวขึ้นมาเลยนะ โอ้ทรมานขึ้นมาเลยเนาะ นั่นแหละเห็นไหมชัดเจนไหมล่ะมันไม่รู้รสตามความเป็นจริงเนาะคาวแท้ๆเลยก็ไม่รู้จักคาว ทรมานแท้ๆก็ไม่รู้จักทรมาน แต่ก่อนนะมีแต่แซบนัวแซบนัว นะพอเราลดละเลิกได้เป็นไงลดละเลิกเนื้อสัตว์โอ้มัน คาวตั้งแต่ยังไม่กินเลยลึก บางทีก็มันจะหอมเนาะมันจะอร่อยกินเข้าไปเป็นไงโอ้โหคาวอะไรอย่างงี้เป็นต้น ทรมานเลยนอกจากคาวแล้วเป็นไงไม่สบายตามเนื้อตัวด้วยเนาะโอ้ยทรมานอย่างงู้นงี้แล้วแต่ปวดท้องปวดหัวปวดเมื่อยเนื้อตัวผื่นคันอะไรก็แล้วแต่โอ้มันจะมีทรมานแง่นั้นเชิงนี้เข้าไปทรมาน สักพักก็ทรมานอย่างนี้แหละถ้าเรามีศีลลดละเลิก ตั้งศีลลดละเลิกแล้วถ้าไปทำผิดศีลแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวนอกจากทรมานนี้แล้วเป็นไงรู้รสก็ด้านอีกเป็นไงรู้รสเรื่องร้ายอีกเนาะโอ้โหรู้จักเดือดเนื้อร้อนใจใจเป็นทุกข์รู้จักไหมเออใจก็เป็นทุกข์กายก็เจ็บป่วยเรื่องร้ายๆก็โหมกระหน่ำอีกรู้จักไหมเรื่องร้ายๆอ่ะนะ เออมันก็มีเรื่องร้ายแง่นั้นเชิงนี้ทำการงานไปก็เป็นไงติดขัดเรื่อยเลยนั่นก็ติดขัดอันนี้ก็ติดขัดโอ้ นะคนอื่นก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะครับติดขัดไปหมด อย่างนี้เป็นต้นนะพอเรามาทำก็ติดขัดไปหมดเลยเป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะลวนไปหมดติดขัดไปหมดเลยเนี่ย เวลาลวนไปติดขัดไปต้องมาตรวจศีลให้ศีลดีป่ะมันวิบากเก่าหรือวิบากใหม่ ถ้าวิบากใหม่ก็จะผิดศีลใหม่นั่นแหละแล้วล้างความยึดมั่นถือมั่นและล้างการเสพสุขปลอมทุกข์จริงอ่ะไอ้ตัวนั้นอ่ะล้างออกเลยกำจัดออกเลยตั้งศีลกำจัดออกแล้วจะเห็นเลยว่าเอ้า เหตุการณ์มันดีขึ้น แสดงว่ามันเป็น วิบากใหม่หรือวิบากเก่า วิบากใหม่ ถ้าเราตั้งศีลแล้วเหตุการณ์มันดีขึ้น ตั้งศีลกำจัดกิเลส สิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม พฤติกรรมที่เป็นโทษเป็นภัย นะพฤติกรรมที่ไม่ดีไม่งาม การไปเสพอะไรตั้งศีลลดละเลิกไปมันก็จะดีขึ้น พอตั้งศีลลดละเลิกแล้วพฤติกรรมดีขึ้นเนี่ยสำนึกผิดตั้งศีลลดละเลิกไอ้ที่ติดยึดอยู่มันจะมีนะอ่านให้มันออกสิตอนนั้นนะติดยึดอะไรอยู่อะนะอะไรที่เราได้แล้วจะรู้สึกแหมสุขใจชอบใจไม่ได้แล้วจะทุกข์ใจไม่ชอบใจมีไหมล่ะณปัจจุบันนั้นนะอ่านแล้วก็กำจัดออกกำจัดออกตั้งศีลกำจัดออก ถ้ากำจัดออกไปได้แล้วเสร็จแล้วก็เออ ทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายนั้นหายไปเลย ก็แสดงว่าเกิดจากวิบากใหม่หรือวิบากเก่า วิบากใหม่เกิดจากวิบากใหม่ น่าอย่างนี้เป็นต้นเราก็จะรู้โอ้โหนี่วิบากใหม่ชัดๆเลย น่า แต่ถ้าทำแล้วมันยังไม่หายทุกข์กาย เรื่องร้ายยังไม่หายเป็นวิบากใหม่หรือวิบากเก่าเออวิบากเก่าถ้ามันยังไม่หายเออเรากำจัดกิเลสก็ล้างความยึดมั่นถือมั่นหมดแล้วนะใจก็ไม่ได้ทุกข์อะไรยังมีทุกข์กายเรื่องร้ายอยู่นั่นก็เป็น วิบากเก่าเล่นงานยังไม่ใช่ มันไม่ได้เกิดจากตัวยึดมั่นถือมั่นในปัจจุบันนั้นไงพอตัวยึดมั่นถือมั่นในปัจจุบันนั้นเรากำจัดได้แล้ว ก็แสดงว่าเป็นวิบากเก่า แต่ถ้าเรากำจัดความยึดมั่นถือมั่นในปัจจุบันได้แง่ไหนเชิงไหนก็แล้วแต่เป็นไงกำจัดได้แล้วทุกข์กายกับเรื่องร้ายหายไปด้วยเป็นวิบากเก่าหรือไม่ อ่าวิบากใหม่ อันนี้เป็นวิบากใหม่ถ้ามันยังไม่หายเป็นวิบากเก่าที่ยังเล่นงานอยู่ <coughs> ถ้าใจเราไร้ทุกข์อยู่แล้วตรวจแล้วก็ไร้ทุกข์อยู่แล้วก็เออยังไม่หายก็เป็นวิบากเก่า วิบากเก่าแก้ไงอ่ะ ก็เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปแล้วทำไงอีก ก็ทำกุศลให้มากๆนะทำความดีทำกุศลให้มากๆช่วยเหลือผู้อื่นให้มากๆแล้วก็ล้างความยึดมั่นถือมั่นในปัจจุบันได้แล้วก็ทำกุศลให้มากๆทำความดีให้มากๆนะทำความดีได้มากเท่าไรเท่าไรมันก็จะเป็นประโยชน์เท่านั้นเท่านั้นแหละ นะนี่เป็นสัจจะอย่างนี้ นะมันก็จะไปดัน วิบากร้ายเก่าออกไอ้ที่รับอยู่ปัจจุบันก็จะลดลงไอ้ดีที่เราทำก็ไปดันวิบากร้าย นะเก่าออกไปมันก็จะเบาลง นะ เพราะก็ต้องทำอย่างนี้แหละ จริงๆทั้งวิบากเก่าวิบากใหม่ก็จะต้องอ่านจิตตัวเองนะปัจจุบันนั้นมันมีกิเลสตัวไหนอยู่ที่ยึดมั่นถือมั่นอยู่ก็กำจัดออกไป แล้วก็ทำความดีให้มากๆนะมันก็จะได้เป็นวิบากดีที่ดันวิบากร้ายเก่าออกไปได้ดันวิบากร้ายที่เกิดขึ้นออกไปได้ทั้งเก่าทั้งใหม่ก็ดันออกให้ได้ทั้งนั้นแหละถ้าเรามีความดีที่มากพอ ก็ต้องภาคเพียรทำความดีให้มากพอมันจะได้ดันดูดวิบากดีเข้ามาดันวิบากร้ายออกไป นะสภาพต่างๆมันจะได้ดีขึ้นไปอีกเป็นลำดับลำดับ อ้าวนี่พระพุทธเจ้าท่านก็บอกเนี่ยท่านบำเพ็ญการไม่เบียดเบียนนะ ท่านก็ตรัสว่าเนี่ยทำให้เส้นประสาทสำหรับนำรสอาหารอันเลิศแต่มันดีเส้นประสาทดี รับรู้ดี กล่าวคือ เอ่อบางคนเนี่ยเขาเห็นอาจารย์กินผักนะโอ้ยกินยังก็อร่อยยังไงนะกินผักกบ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 มาเคี้ยวผักเออเขาเห็นอาจารย์เคี้ยวผัก เออกินผักเฉยๆนี่แหละโอ้ยเคี้ยวกบกบเลยนะ กบกบกบเออเข้ามาเคี้ยวเองเออไม่เห็นจะกบมาอาจารย์ จะมีพลังพิเศษ มีระบบประสาทพิเศษเคี้ยวผักกับเคี้ยวกบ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 เลย เออเคี้ยวอร่อยดีแล้วกินผักเฉยๆก็อร่อยนะอาจารย์นะนะ มีมีพลังพิเศษ นะกินผักเฉยๆก็อร่อย อยากได้ไหม อยากได้ทำเอาทำเอาฝึกเอา เคี้ยวผักเฉยๆก็กบกบกบอร่อยอร่อยนะ รสดีรสดีเอาพิจารณาประโยชน์มากๆสิผักนี่มีประโยชน์มีประโยชน์กินมันก็สดชื่น มันก็สดชื่นมีชีวิตชีวามันก็มีรสทิพย์ เทคนิคไม่มีอะไรมากหรอกนะพิจารณาประโยชน์เขามากๆมากๆมากๆนะแล้วก็นั่นแหละแล้วก็จะมีรสทิพย์เอง รสประโยชน์รสทิพย์โอ้มีประโยชน์อย่างงี้งี้ กินแล้วทำให้สดชื่นทำให้แข็งแรงนะกินกันไปเถอะแล้วก็มีประโยชน์เองมันก็รสดีสดชื่นเอง